อ่าสวัสดีครับ KruThan Farm นะครับ มาพบเจอกับทุกคนอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมแม่สำลีนะ เปิดด้วยแม่สำลีเลยนะครับ เป็นแม่ของตัวแรกตัวขาวๆนะครับ เป็นตัวแพะสาวของครูเนาะ ใกล้คลอดแล้วนะครับ มาดูสิ ลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ท้องที่แล้วให้ อ่าตอนคุณครูซื้อมานะครับ ได้ตัวเดียว นะครับ ได้หนึ่งตัวเองนะ แต่พอมาอยู่กับคุณครูก็ได้ตัวแรกก็เป็นตัว ตัวตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ ก็ขายออกไปเนาะ แต่คราวนี้ท้องที่สามได้แฝดสามเอ้ยได้แฝดสองครับ ก็มีตัวสีขาวที่ขายตัวตัวที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละ แล้วก็ตัวผู้คุณครูขายออกไปแล้วนะครับ มาลุ้นเหมือนกันว่าท้องนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ ก็นมเริ่มลงแล้วครับกำหนดคลอดเดือนกุมภานะครับ เนี่ย นะครับ ไล่ๆกันเลยนะครับ อ่า นี่ก็คืออีกแม่หนึ่งที่จะคลอดเดือนกุมภาเหมือนกันครับ อันนี้แม่หูด่าง เราไม่มีชื่อให้เขาเลย เราเรียกตามลักษณะ <laughs> กายภาพของเขา หูเขาจะเป็นด่างๆหน่อยนึงก็แล้วอันนี้นมนมก็เริ่มลงแล้วครับนะครับ อันนี้แฝดตลอดเลย อันนี้ให้แฝดแต่ว่าเป็นแฝด สองตัวมาตลอดแล้วครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียสลับกันสามท้องแล้วนะครับ ลุ้นแม่นี้เหมือนกันครับ กระต่าย <laughs> ดูท้องสินะครับ ดูท้องกระต่ายนะครับลุ้นแฝดสี่ <laughs> อันนี้พูดไปนะฮะ ก็ลุ้น อ่าแฝดสองก็พอนะครับ ให้เขาแข็งแรงนะครับ กระต่ายให้แฝดสามมาสองคลอกแล้วนะครับสองรอบแล้ว แต่ว่า ก็จะได้เลี้ยงลูกแค่สองตัว เพราะว่าอีกตัวหนึ่งก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็จะเสียไป ท้องแรกนะครับ ได้แฝดสามตัวผู้ก็มาเสียไปก่อน ก็ได้ ตัวเมียทั้งสองตัวเลยนะครับ ลูกเขาก็อยู่ตรงนู้นครับ ที่เท้าไม่ค่อยดีอ่ะตัวนั้นนะครับ ก็ลูกก็ท้องไปแล้วนะ ส่วนนี้ก็มาลุ้นท้องสองก็ได้แฝดสอง แล้วก็มีมาแท้งหนึ่งรอบนะครับ แท้งมาหนึ่งรอบ แล้วก็มาอีกท้องนี้ก็ แฝดสามท้องที่ละแฝดสามลูกเขาอยู่เป็นอยู่กับตัว ตัวเมียสี่ตัวนั้นเนาะ แล้วก็มาลุ้นอีกตัวนี้ครับ ว่าจะได้สักเท่าไหร่เนาะ ท้องนี้เป็นท้องสี่นะครับ เป็นท้องที่สี่แล้วแหละ นะครับ ถ้านับรวมกับตัวที่แท้งออกนะครับ รอบที่แล้วเป็นแฝดสามนะ มาดูรอบนี้ซิจะเป็นเท่าไหร่ คืออยากให้เขาครบทุกตัวนะครับ ไม่อยากให้ตัวไหนเสียไปเลยเสียดายนะครับ อ่าถ้าแฝดสามก็อยากให้รอดทุกตัว รอบที่แล้วก็แฝดสามตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งแต่ปรากฏว่าตัวเมียก็คลอดมาก็คือเขาน่าจะเสียตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว เพราะว่าคลอดมาเขาก็ไม่มีชีวิตแล้วนะครับ มาลุ้นรอบคอกนี้ครับ เดี๋ยวไปดูบนคอกกันดีกว่าเดี๋ยวคุณครูพาไปไปบนคอกนะครับ อ่าตัวนี้โดนแยกออกมา เพราะว่าท้องอยู่เนาะแล้วก็อยู่กับแม่ที่คลอดลูกเขาก็ชนนะครับเราก็กลัวเขาจะ กระทบกระทั่งกันแล้วก็จะแท้งลูกก็เลย แบ่งออกมาแยกออกมานะครับแล้วก็อยู่คอกที่คอกเตี้ยๆนะคอกเดิมนะครับเห็นไหมติดพื้นเลยนะครับแต่เขาอยู่ตัวเดียวไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็กินให้หญ้าแห้งก้อนเบลอเลยนะครับ อ่ะไปดูดีกว่า มาอัปเดตอัปเดตนะครับอันนี้คือป้าย ฟาร์มคุณครูนะครับ KruThan Farm นะคะฟาร์มแพะบอลูกผสมอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามอันนี้เบอร์โทรนะครับสามารถติดต่อได้นะครับ add ไลน์มา add ไลน์มาคุยกันกับคุณครูได้เลยนะครับนี่ไงแม่ลูกของเขา แม่ลูกของแม่สำลีนะครับ นี่ นะครับ ขี้ตกตื่นใจ ตกใจง่ายนะครับ อ่ะโอเคครับอาหารหมดแล้ว นะครับต้อง ก็อาจจะเติมสักนิดสักหน่อยชุดนี้ก็กินไปหลายรอบ ต้องให้ผิวถั่วเพิ่มอะไรเงี้ยแต่เนี้ยกินเก่งมาก นะครับแต่ลูกก็ตัวโตนะ นี่ลูกเขา นี่ ฝาแฝดตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้อาหารก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเด็กๆเริ่ม กินอาหารกับแม่แล้ว แต่ต้องเป็น กายกรรมสักหน่อยนะครับต้องปีนขึ้นมากินนะครับ แต่ก็ถือว่าเห็นเขากินอย่างนี้ได้ก็สบายแล้วแหละ นะครับก็เป็นการที่เขาต้องเวลาเขาหย่านมนะครับก็จะได้กินอาหารได้ สบายๆแล้วแหละนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะเออ ไม่กินอาหารนะครับ วันที่ห้าเต็มสองเดือนนะครับชุดนี้ นะครับวันที่ห้าเต็มสองเดือนก็สักสองเดือนครึ่งนะครับคุณครูก็คงจะต้องหย่านมแล้วแหละอาจจะปล่อยให้แม่ไป ผสมนะครับ เวลาอาหารนะครับพาทุกคนมาเดินชมเนาะสำหรับคนที่ชอบการเลี้ยงแพะนะครับ นี่ก็ให้แยกออกไปเพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันอ่าแม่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 ที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ชนตัวนี้หวงอาหาร พอมาอยู่ด้วยกันก็กลัวเขาจะมากินก็ชนเขา นะครับ ก็ เราก็เป็นห่วงเรื่องของสวัสดิภาพเรื่องการท้องเนาะกลัวเขาจะแท้งลูกนะครับ มาชม สาวสวยสี่สาวนะครับอายุหกเดือน นะครับ วันที่สี่ นะครับ เต็มหกย่างเจ็ดนะครับวันที่สี่นี้นะครับเต็มหกเดือน นะครับสี่กุมภานะครับเต็มหกเดือนนะครับ สาวๆชุดนี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะอ่าเดี๋ยวพามาดู อ่ากินอาหารเห็นไหมครับ เขาก็สวยนะที่จริงเขาเป็นลูกผสมบอเหมือนกันครับแต่ว่าแม่เขาเป็นซาแนน ทีนี้เวลาผสมอะไม่ออกเลยไม่มีสีน้ำตาลติดมาเลยไม่คอแดงเลยนะครับ ก็เก็บไว้ทำสายต่อนะครับเพราะว่าในเลือดนั้นเป็นบออยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อแม่พันธุ์ใหม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้แพะแม่พันธุ์นะครับถึงแม้จะราคาแพะขุนจะ จะลดลงนะครับแต่แม่พันธุ์ราคาแพงนะครับผมครับ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ราคาแพงนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวครูพาไปดูสาวๆข้างในดีกว่าเนาะ อ่าดูนี่คือบรรยากาศคอกนะครับ คุณครูอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยคือทำเป็นคอกแล้วก็ตรงกลางจะเป็นตรงฝั่งนี้จะเป็นตรงทางเดินนะครับเห็นไหม นะครับ การจัดการก็จะง่ายสำหรับทำเป็นคอกยืนโรงแบบนี้นะครับก็ห้อยหญ้าแห้งไว้ให้นะครับนี่หญ้าแห้ง ใส่เต็มตะกร้อเลยก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ก็เป็นอาหารที่เขาไปไปเคี้ยวไปเรียกน้ำย่อยเนาะเวลาที่ไม่ได้กินอาหารนะครับ หนูหินนะครับน้องหนูหิน เอ๊ะทำไมต้องมาหาคุณพ่อด้วยไม่เอา นะครับ อ่านะครับนี่ สาวๆนะครับ ก็บาง ก็ดูแล้วน่าจะท้องหรือเปล่า นมเริ่มเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยท้องอะ นมตั้งเต้าเลย นะครับ <laughs> เออรู้อยู่ลูก อยากมาเล่นด้วยไปกินไปอ่านั่นแหละ เนี่ยฮะ ก็เนี่ยตัวนี้ท้องแน่เลยเนี่ยตัวนี้ท้อง คุณครูเห็นนมแล้ว นะครับไม่เป็นไร ท้องเด็กท้องอะไรกว่าเขาจะคลอดนะห้าเดือนรวมตอนที่ผสมก็ประมาณห้าเดือนเป็นตอนไปคลอดตอนอายุสิบเดือน นะครับนี่ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ท้องนะครับเนี่ยเนี่ยแม่นี้ก็ท้อง นะ ไม่เป็นไรนะครับ ท้องก็ เนี่ยเห็นไหมฮะตั้งเต้าแล้วนมตั้งเต้า นะครับ ก็ในอาหารนะครับก็เสริมเราอาจจะเสริมเรื่องของพวกพรีมิกเข้าไปได้นะครับ อาจจะใส่พรีมิกหรืออะไรเข้าไป นะครับผม เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงง่ายนะครับไม่ แล้วก็พยาธิก็จะน้อยแต่ถามว่าต้องทำไหมก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับเรื่องของพยาธิเนาะ ไม่ใช่ว่ากินอาหารแห้งแล้วไม่มีพยาธิไม่ใช่นะครับบางทีก็อาจมากับน้ำหรืออะไรก็ได้นะครับ แต่คงต้องทำคอกแยกนะครับ ทำคอกแยกคลอดแล้วแหละเพราะว่าตรงนี้เล็กแคบนะครับ ก็คงอาจจะเหลือไว้สัก เอ่อ เดี๋ยวจะทำฝั่งนู้นเลยทำเป็นแยกๆเลยนะครับไม่ให้เขาอยู่ตัวเดียว นะครับให้กินอาหารตัวเดียว นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดีกว่าวุ่นวายคุณครูจังเลยวุ่นวายคุณครูจังเลย เริ่มตัวใหญ่แล้วนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลยนะครับแล้วก็ป้อนมากับมือ นะครับ โอเค นะครับ อาหารหมดแล้วลืมเอาอาหารมาแล้วก็ผิวถั่วนะครับก็อันนี้คือบริบทที่ของคอกนะครับก็ ใครอยากมาศึกษาดูงานมาได้นะครับที่ KruThan Farm นะครับผมครับ ก็เบอร์โทรในใต้คลิปเลยนัดได้ส่วนแม่กระต่ายก็เริ่มนมที่คุณครูให้ดูนะนมเริ่มลงแล้วนะครับแล้วก็ สี่แม่นี้คือเดือนในสามแม่นี้นะครับที่เลี้ยงกันอยู่ฝั่งนู้นก็เดือนกุมภาก็คลอดนะครับเดี๋ยวก็จะเห็นเด็กๆนะครับ แต่ก็มีคนมาสนใจแล้วนะหมายถึงว่ามีคนมาทาบทามว่าจะซื้อไปคุณครูก็แท้ว่าจะขายนะแต่คราวนี้ก็เลยว่าเก็บไว้ดีกว่าเพราะว่าใกล้คลอดแล้วคงไม่ปล่อยไป นะครับ ก็ดูว่าถ้าเกิดชอบตัวไหนก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าตัวไหนที่มันตัวใหญ่ๆนะถ้าเราไปหาซื้อที่อื่นตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีไม่ได้แบบที่เราต้องการนะครับไม่ได้แบบที่เราต้องการถ้าเราจะเก็บ ขายแล้วก็เก็บแต่ลูกไว้อย่างเงี้ยนะครับก็ได้ช้านิดนึง ก็ขอเก็บเป็น แม่พันธุ์ไว้ก่อนดีกว่าแม่พันธุ์สวยๆนะครับเอาเอาไว้ไป พัฒนากับพ่อ ของคุณสองของเรานะครับดูลูกก่อนนะครับแล้วก็เก็บลูกสองไว้ นะครับถ้าใครสนใจลูกก็ค่อยว่ากัน นะครับก็ปล่อยนะครับเราเลี้ยงขายอยู่แล้วนะครับเราเลี้ยงเพื่อจำหน่ายสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับก็ใครสนใจก็มาดูได้นะครับที่ KruThan Farm นะฮะเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเลยครับคุณครูลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว นมลงเต้านมอะไรเรียบร้อยนี่ตัวขาวๆก็เหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ คลอดแบบปลอดภัยนะครับแล้วก็รอดทุกตัวนะครับผมก็อันนี้เป็นความสุขของคนเลี้ยงแล้วละฮะโอเคครับผมครับคงก็จะพาทุกคนกลับบ้านแล้วแหละนะครับเพราะว่าเริ่มเนี่ย เริ่มอ่าเริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วนะครับแต่ว่าก็ ขออีกสักหน่อยสักชั่วโมง <laughs> ก่อนกลับนะครับดูเด็กๆกินอาหารแล้วก็จะป้อนนมอ่าเด็กๆป้อนนมคุณครูก่อนนะครับแม่ ป้อนลิซ่าก่อนก่อนจะกลับนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ KruThan Farm นะครับได้ผลิตคลิปดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะมาฝากทุกคนนะครับแล้วก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นไอเดียในการเลี้ยงได้นะครับสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงแพะนะครับซึ่งคุณครูมองว่ามันเลี้ยงง่ายแล้วก็ให้ผลตอบแทนเราเร็วคุ้มค่าเร็วคืนทุนเร็วนะครับผมครับก็แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง KruThan Farm by ครูธันพาทำไปด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ คิดว่าจะได้กินอะไรมา